ในโลกมากมายดีกว่าน้องหลาย เขายังรอพี่ สองตาคู่นี้ ที่มันเคยมองตาอ้าย ลบถิ่มจากซิมหัวใจ ตอบรอบ่ได้อีหลี สวัสดีป้อบ้านแม่บ้านของเฮาตวยแล้วกั๋นนะเจ้า ยังความพยายามเอื้อของกั๋นได้ ได้มาเธอคิดกำไรชีวิตกับการนอกใจ เธอก็รู้ว่าฉัน
สู้ลำพังบางครั้งมันหนา เชื่อเถอะแก้วตา พี่มาหาคนร่วมฝัน ทุกข์คงบรรเทา หากเรานั้นคอยช่วยกัน ต่อให้หนักกว่านั้น พี่จะฝ่าฟัน เพื่อวันของเรา ว่า
แล้วก็วันนี้ก็ทาง ชมรมนะครับ ชมรมลมหายใจนะครับ ธนาคารลมหายใจเปิ้นก็ได้เอาโคมลอยนะครับ โคมลอยมาหื้อป้อแม่ปี้น้องซื้อนะครับ ซื้อแข่งกั๋นนะครับ ถ้าใผรอดห่วงนี้เนี่ยเปิ้นมีรางวัลหื้อ 1,000 นะครับ 1,000 บาท ถ้าเข้าหลายคนก็หารกั๋นนะครับ ใจ๊วิธีหารกั๋น ถ้าใผเข้าคนเดียวก็ได้ 1,000 บาทเลยนะครับ แต่ว่าขอหื้อซื้อแก่น 50 บาทนะครับ แก่นละ 50 บาทเน่อ ถ้ารอดนี่ 10 คนก็ได้คน 100 เน่อ เพราะว่าเปิ้นมีรางวัลหื้อ 1,000 บาท แต่ว่าต้องรอดห่วงนะครับ ซื้อเปิ้นแล้วก็บอกหื้อเปิ้นตวยว่าจะจุดแล้วนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเฮาไปลงไปต้าน้ำกั๋นนะครับ ไปขอขมา กล่าวต๋ามป้ออาจ๋ารย์ แล้วก็ขอขมาแม่น้ำคงคากำนะครับ
มะยัง อิมินา ปะทีเปนะ อะสูกายะ นัมมาทายะ นะทิยา ปุริเน ทิตัง มุนิโน ตัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา ซึ่งรอยพระพุทธบาท ตั้งอยู่ที่เหนือหาดทราย ในแม่
จันทร์เอยจันทร์นวลแจ่มฟ้า เดือนดาราพรางพราว ค่ำคืนนี้มีแสงดาว
ให้จ้วยวัดจ้วยวาให้เด้อเฮ้ย
มันน่ากลัว
ยกต้นกล้วยเลย ยกต้นกล้วยเลย เอากล้วยเลย
จุดประทีปครับ
ใช่
อันนี้จุดแล้วบ่
ไม่ได้หลายนี่แน่ ก็กล้วยนะ นักหนาหลาย
โอ้ รางวัลที่ 1 มาแล้วอยู่หั้นเลยกะ
จันทร์เอยจันทร์งามอร่ามตา ทรงกลดารารัศมี ฮิมฝั่งน้ำวังนที หมู่เฮานี้ล้วนมีไมตรีจื่นบาน คือตำนานล่องสะเปาลำปาง จุดพังประทีปสว่างใส สะเปาน้อยลอยล่องไป นำพาทุกข์โศกโรคภัย เป็นตุงใจสวัสดี จันทร์เอ๋ยจันทร์งามอร่ามตา ทรงกลดารารัศมี ฮิมฝั่งน้ำวังนาที หมู่เฮานี้ล้วนมีไมตรีจื่นบาน
คนหนึ่งในองค์ คุยหมอไม่เป็น แต่ฉันชอบ ไม่มีใครรู้ใจทุกคน
เดิน อ้ายกับเขาฮักกันมาแต่นานเนิน คงบาปเหลือเกิน หากน้องจะเดินไปแย่งมา ลูกไร้เดียงสาภรรยาก็น่า น้องบ่อยากเป็นผู้ทำให้ร้างลา อ้ายฮักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลา เราเจอกันช้าจึงได้ไปหาทางปลง ทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลง เฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลง หยุดเถิดนะอ้ายอย่ามาพะวง ชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้ทางใจ เศร้าเสนออ้ายฮักไปกะบ่ดี ให้รักนี้หยุดไว้ที่ลาไกล ผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เห็นหน้าแฟนอ้ายและน้องทำร้ายบ่ลง ถึงแม้ฮักอ้ายแต่น้องทำบาป อุ๊ย แหมน้อยเดียวเนาะ เออ เฮ้ย เมอะข้างเหีย แหมน้อยเดียวบ่ได้อะ ไม่มาเล่นเกมกับเขาเหรอ หล่อดีอะไรก็ดี เสียดายไม่ดีที่มีเมียแล้ว หล่ออภัยที่ใจฉันนักเออ เสียดายทำไมให้เจอ น่าจะเจอเธอก่อนวันพันรีรา ลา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  หล่อดีอะไรก็ดี เสียดายไม่ดีที่มีเมียแล้ว ถูกใจยังไงต้อง ขยับขากันสักหน่อยละกันนะเจ้า ใจเย็นๆ เนาะ เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ และเธอ จะทำยังไงดีนะ อาหุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นนะ เห็นแต่เฉย จะทำยังไงดีนะ ประจาน ตะโกนก้องร้องไห้จะลั่นบ้าน อยากแต่งงานกับเธอ เจ๊ เฮ้ย เฮ้ย แหมหน้อยนึ่งนะเจ้า ก็ค่อยเลง ค่อยๆ ปล่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวชนกันนะเจ้า จ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้ว ไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็น หุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้น จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้าย ยอมอายยอมให้ประจาน ตะโกนก้องร้องไห้จะลั่นบ้าน อยากแต่งงานกับเธอ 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 ขยับแหมหน่อยนะจ๊ะ มาทางขวาอีกหน่อย ทางขวาอีกหน่อย ลืมฮูดซิป ลืมฮูดซิปจ้า ใส่ยางยืดมา วันนี้ แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก สิบบอกหุ่นมาซอกคือคักแท้น้องอาย สับบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาว สับบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาว กางเกงในสีขาวคือเป็นนายแท้น้อง โอ้ โอ้ ละนา ด้วยความเป็นห่วงนะคะ เวทีวันนี้สูง 8 เมตรนะคะ ตกไปนี่ตายสถานเดียวเลย กางเกงลีวาย พอคุณรูปหล่อ ลืมฮูดซิป ลืมฮูดซิป โอ้ โอ้ ละนา โอ้ โอ้ ลืมฮูดซิป ตกเวทีนี่ตายสถานเดียวเลยนะ ยังไม่โตเลยจริงๆ นอนท่าแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะ เบอร์โทรของเธอ แลกเบอร์โทร 50 หากเธอนอนเสียเพราะมีเบอร์ดีเข้าไป รักแรกของฉันไม่รู้ไม่ดีเมื่อไหร่ เอาใจและใจยังมีไว้ก่อนและดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ลงทะเบียนฝากไว้ ตั๋วเอากลับไป ใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร โอ้ย ขยับมาทางนี้หน่อย ขยับมาทางนี้หน่อย ดูที่ทางลมนะเจ้า ตกแรงมา ลมเปลี่ยนทิศเนาะ โทรเบอร์อื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ ตั๋วเอากลับไป ใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร โอ้ย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่า ให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้ย เฮ้ย ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ ตัวเอากลับไป จะให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่ ตัวน้องเป็นสาวรุ่นราว อ้อ อ้อ หุ่นห่างกับหมอบ่าวมาก็มาตอบ อีแม่น้องห่างแล้วมันตึงบ่ยอม ตึงไผมาตอบ ตึงบ่หื้อไกล ไผบ่ได้ยุบละไผบ่ได้กำ คงบ่ได้ล่ำไปเป็นลูกไป ตั้งแต่คนงามมาขอยกมือไหว้ละบ่าวเหนือบ่าวใต้ อ่อนเอา บ่ว่าเมืองกรุง บ่ว่าบ้านนอก บ่าวมาอู้มาหยอก ตัวน้องก็คือ จะบอกอีแม่ จะไปข้างเมืองละกลัวได้เงินเกิน กลายเป็นนักร้องเฮา สาวน้อยลำปาง หุ่นบ่บาง ผิวบ่ขาว รออายุถึง 20 ก่อนน้องตี้จะ จะยังมีใผสักคนตี้ยอมต้องยอมทนมาร่วมการ่วมทาง บ่ต้องหล่อบ่ต้องรวยเต้าใด ขอเป็นคนดีบ่มีจุ๊หลอกใผ เข้ามาเป็นกำลังใจ เพื่อกันได้หาการแล โอ้ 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 เรียบร้อยหนึ่งรางวัลนะคะ อันนี้ปันกับคนลงเนาะ รางวัลนี่นะ ก้าคนเชียร์ ก็ลุ้นไปด้วย นี่อยู่ด้วยกับปั๊บลมไปทุกคนเลยน่ะ
อันนี้จังหวะรำวงนะครับ สวยก็จริงนะสาว ขาวก็จริงนะน้อง แต่มีของจะให้เจ้าแต่ง ครั้นเมื่อตาวันแลงจะพาน้องไปโต เลิศก็จริงนะน้อง ไปบอกว่า อยากรู้ว่าบ้านอยู่ไส ผู้ใดละเขาเป็นผู้สอนแม่ ยามนอนบ่มีใผกอด สองแขนอ้ายสิกอด กอดไว้บ่ใผมากอด กอดหลายแน่นแก่นหลาย เพราะว่าบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ มีงานแล้วเปิ้นม่วนกันใหญ่ น้องอยู่ไหนไปอยู่ไหนก็โปรดคืนมา โอ้โห วัดโพธาราม งามสง่า หลวงปู่เปี้ยนนี้ เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้า หากว่าใครไปจระเข้ ยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครอง ได้เป็นนักร้องสุพรรณ หลวงปู่ช่วยวอน ขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยที ช่วยที ศิษย์วัดโพธาราม โฮมรอยนิ้วโฮมเหลียกี่แก่นนะครับ มีจ๋ำนวน 100 แต๊ 100 เล่ม ยังมีจ๋ำหน่ายนะครับเนาะ ยังมีรางวัลเหมือนเดิมนะ เข้าหลายแก่นก็บันทึกไว้ เอารางวัลมาหารกั๋น 50 บาท โอเคนะครับ เชอะ เชอะ สายลมโบกพริ้ว โบกพริ้ว พลัดปลิว เฮ้อ เออ ละลำ ก็คิดถึงอู่ทอง ที่เคยนอนหัวใจไหวหวั่น จากมาหลายปี จระเข้ 3,000 ถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ ถิ่นนี้มีหลวงปู่เปี้ยนนี้ เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้า หากว่าใครไปจระเข้ 3,000 วัดโพธาราม ยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครอง ได้เป็นนักร้องสุพรรณ หากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งสา อีกครั้ง เหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอน ขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยที ช่วยทีนะครับเนาะ ยังมียังเหลือนะครับ ร่วมด้วยกันนะครับ รางวัลยังมีเหมือนเดิมนะครับ เฮ้อ เลตุมเป ลาลาเลตุมเป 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 ใจ โอ้ ใจ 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 โอ้ ใจ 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 โอ้ ใจ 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 หน้าหนาวนอนเฝ้าเขาฟ้อนละกระท่อม หน้าดอนเห็นหลังคาโดดเด่น ออกจิ้มดอกสะเดาละข้าวคั่วลาบเทา ใส่น้ำปลาพอเป๊ะๆ สะตอหน้าหวานทำกันละสองกลุ่ม สุกไว้ในพุ่ม จรนกเขาเกินคอนก็มาตอนจะค่ำ ลมจ้องพัดโชยเชิญชม สาวๆ อาบน้ำอยู่ที่ลำประโดง เชอะ นกกระยางย่างเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโกง นั่นปูน้ำร้อย นั่นตัวหอยโข่ง ฝั่งลำประโดงสาวยังคงลอยคอ
โอ้ย ทีนี้มาม่วนไปบ้านใหม่เนาะ
จะให้อาเซ เซ เซ ถึงจะเจ็บ เจ็บ เจ็บอย่างไร ก็ขอใจเธอ ขอบเตียงเธอ ช่วยส่ง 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 หัวใจคนเซอ หัวใจคนเซอ รักคน